ดูครับพามาดูรถไถน้อยรถไถจิ๋ว อ๋ออันนี้เป็น
โครงเดียวกัน
โครงโครงเดินตามของเราเนาะ
ครับผม
โอ้
ที่เขาทิ้งขว้างตามอ่ารั้วบ้านนะครับ
ตามของเก่าอันนี้คือเก็บมาเองหรือไงครับ
ครับผม เก็บออส
โอ้ประยุกต์ใช้เนาะ
ที่ใช้ครับ
โอ้ดูทำครับ
อ่า
อันนี้เป็นโครงตัวรถไถเดินตาม
ครับผมมันยี่ห้ออยุธยา
ก็ตัดตัดตรงนี้ออกอันอันนี้เข้าไว้ทำอะไรนี่
อ๋อเกียร์เกียร์ครับ
เปลี่ยนเกียร์
เขาเขาเกียร์ครับเขาเกียร์
อ๋อ โอ้นี่เข้าเกียร์ ใช้โซ่
ก็โครงโครงไอไอ ปกติมันไปนี่ครับ
เออมันจะเป็นโครงยาวกำ
เออ ครับผมอ่าผมระยาว
กำแล้วกำเลี้ยว
กำเลี้ยวครับกำเลี้ยว
อันนี้เกียร์เนาะเกียร์ที่โยกอย่างนี้
ครับผม
เออเข้าใจละงั้น
อ่าเออ
โอ้ สามหมื่นผมสุดยอดเลย
ไม่มี
แต่ไม่มีระบบไฮดรอลิกอะไรก็ทำปกติเนาะ
ไม่มี บานบานครับผมบาน
นี่ครับ อยู่แถวแถวไหนนี่เขตไหนเนี่ยแสลงโทนหรือเปล่าครับแถวนี้
สไลด์เขาอยู่สไลด์โทนครับ
อยู่แสลงโทนครับ
โทนเป็นคนไทย
โอ้ผมเห็นผมกลับรถมาเลยแหละจอดไว้อยู่นู่น
เออไม่เห็นรถ
นู่นครับเดินมานู่นพอดีไม่ไม่มีที่หลบรถนะนะอยู่ตรงหน้าโรงงานครับหลบเขา
นี่ไงนี่นี่นี่ต้นสเกลนี่
<laughs> มันเตลิดไปไกลแล้ว นี่พวงมาลัยก็แบบนี้นี่คือเปลี่ยนเกียร์เมื่อกี้ครับนี่
ครับผมเปลี่ยนเกียร์ครับ
เกียร์มาก็โยงมานี่
โยมนี่ครับโยมครับ
เออว่ะความคิดเนาะ
ตรงเดินตาม
มานี่ก็โครงรถไถเดินตาม
ครับผมเดินตามอยุธยาแท็กเตอร์
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับผมนี่แหละนี่แหละ
อืม
อยุธยาเดินตาม
แล้วก็มานี่
ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับคือ
มีผานมีอะไรบ้างครับ
คือเดิมทีเครื่องมันอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
เข้าใจไหมครับ
อ่าเครื่อง
อ่าเครื่องมันอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> ทีนี้เรา
เรามาดัดแปลง
แปลงใส่เลขฉากครับในเลขราง
เหล็กฉากเหล็กราง
รางขึ้นแท่น
ขึ้นแท่น
ระหว่างเครื่องก็
คือดัดแปลงเอง
ครับแบบนี้
ปกติไอไอหัวนี่มันจะอยู่นี่เนาะเป็นก็เป็นหัวรถไถเดินตามอะไรเนาะ
ครับผม ครับผม
แต่มาต่อราง
โตรางครับโตราง
แล้วก็ไอ้นี่ล่ะ สายทำไมยาวล่ะหรือเขามีขายอยู่แล้วใช่ไหมสายพาน
พวกรถเกี่ยวเยอะแยะ
ล้อ ล้อรถไถ
เรารถไถไอ้
รถไถคูโบต้าอะไรปกติเนาะ
ครับผมรถโครงตามทั่วไปครับผม
นี่ เออด้านหน้าอันนี้เป็นชุดมาได้ไหมครับ
ขอบสิบห้า อันนี้ขอบ อ่าเป็นชุดสั่งสั่งทำมาจาก ประเสริฐ
ร้านเดียวกันไหมกับประเสริฐ
ครับ
โอ
ร้านร้านประเส้ริฐนี่ตัวนี้ประเสริฐนะครับ
เออร้านประเสริฐร้านประเสริฐการช่างอะเนาะ
อ่าสั่งลงกลึงครับผม
อ๋อโรงกลึง
เอามาเอาอันนี้นี่อันนี้ก็ยุบเองทำทำเอง
เออ เครื่องก็
คือเก่าเก่าเก่า
ก็มากันนี่ครับ โอ้เมื่อกี้ไปไถ หันมาของแปลกเลย หมดนี้ สามหมื่นกว่าบาทโดยประมาณ
ครับผม
ทำเอง
ทำเองครับผม
เชื่อมเอง
เยอะเอง
โอ้สุดยอดครับ ดู <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย
นี่ตัวยกครับผม
ชุดยก โอ้ นี่ยก
มันมันเป็นบานๆนะก็แบบว่าประยุกต์ใช้อ่ะ
ยกแบบ ประยุกต์ใช้เนาะ
เวลาถอยเวลาหันตัว
นี่ครับ ตัวนี้จะมานี่ แต่ไม่มีไฮดรอลิกเนาะ ก็ใช้กำลังปล่อยก็คือปล่อยเลย เออนี่ครับ
ก็เอาเท้าเอาเท้าเตะเตะก็คือกด
อืม กดเอาเลยใช่ไหม
กดลงล่างกด
กดให้มัน
มันเข้าดิน
นี่ โอเคครับ นี่ครับ พามาดูรถไถเล็กรถไถจิ๋วนี่ โอ้ ผมอายเลยครับมา โอ้ สามหมื่นได้ขนาดนี้นะ สุดยอดเลยครับ
อันนี้ของเก่า
เนาะ
รับรับซื้อครับ
ก็คือประกอบนี่เป็นรถนี่
เดี๋ยวนี้ก็ก็โบ๊ะไปเลย้
โอ ย สุดยอดเลย
โบ๊ะร้านค้า
เบาะร้านค้า
อ่าแปดร้อย
แปดร้อยบาท นี่เบาะ
ที่คุณใช้
โอ้ ตัวนี้ก็คันเร่ง
อะไรมือครับอะไรมือ
คันเร่งแล้วก็ตัวนี้ปรับเนาะ
ครับปรับ
ปรับเครื่องอะไร โยงมานี่นะ เออ
แล้วก็
กลไกอันนี้ก็เหยียบเลยใช่ไหม
ไอ้ใส่ เหยียบเลยครับเหยียบเลยพับพับพับ
แล้ว แล้วไอ้ตัวนี้อะไรครับ
เป็นเบรกครับ
โอ้ เบรก
ครับผม
เบรก ตัวนี้คันเร่ง
ครับผม
อยากปรับ อย่างนี้ก็ปรับได้
ได้ครับผม
เร่งเดินเบา
เดิน
เอออันนี้ก็โยกเลย <laughs> อ่า
เดินปีดปลึ้นมานี่เลย เหาะเลย
อันนี้คือกระชากเลยปึ๊กเลย
เกี่ยวกับข้างปื้ดเลย
แรงเลยอ่ะ
อันนี้
ไม่มีระบบ
เอ่อ
ผ่อนแรง
ครับผม
เออ
เอาแบบบานๆไปเลย
เดี๋ยว
อืมประหยัดงบ
นี่มันเลี้ยวแบบไหนเนี่ย แบบนี้นะ โอ้ นี่ นี่ครับ
ที่รับทั่วไป
ไม่ใช่ power เนาะ เพราะ
อันนี้เยอะ
ขับไปเดี๋ยวมันก็ได้
อันนี้อันนี้เยอะครับ
<laughs> แรงเยอะ นี่นี่นี่ตัวหมุนเนี่ยเนาะ เอานี่แค่นี้เอง เออ โอ้ แต่ทำสีใหม่นี่แจ่มเลยนะ
ครับทำสีใหม่โอ้
เนาะ ติดไฟติดอะไรเนาะ แต่งเอาไปออกงานได้นะนี่
ได้อยู่ครับได้อยู่
ได้เลยอ่ะ เราแต่งแต่งสวยๆ เนาะเพราะว่าออกงานได้เลยอ่ะ
ครับ ครับจ้าบดี
นั่นแหละโอ้ย
พวกเด็กๆเห็นเห็นก็ว้าวว้าว
เว้ย
มันน่ารัก
พอได้เอาไปลากอะไรได้เนาะ เนี่ย
โอ้ถ้าถ้าลากลากไอ้เครื่องมันมันหนีประสงค์ครับ
น่า เออ
คือทำเทเลอร์เนาะ
อืม
บรรทุกหญ้าบรรทุกอะไรทุก
เออ
ฟางอัดพวกอะไรโอ้มันลากได้เยอะเด้อคน
การสตาร์ทรถไถจิ๋ว ผมต้องหลบไหมเนี่ย <laughs> กลัวกระเด็นใส่ครับ
อ๋อ
<laughs> นี่
ลอง
กุญแจรถนะ สุดยอดเลย รถเปิดประทุนเนี่ย นี่ครับ
มันเครื่อง
สตาร์ทยากหน่อยใช่ไหม
ครับผมมันเครื่องยังไม่ได้ฟิต
ประหยัดน้ำมันครับ น้ำมันถูกด้วย ช่วงนี้
โอ้ประหยัดครับประหยัดมันก็ประหยัดแบบ
เออ
อ่าเวะไปเลยเลย
<laughs> สูบเดียวครับ <laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาไม่ติดครับไม่ติดครับ
เอา ไม่ติดเลย
ไม่ติดครับไม่ติด
ต้องทำไงต่อถ้าไม่ติด
เอาตั้งตั้งเครื่องเย็นครับเครื่องเย็นเย็นก็ติด
อ๋อ
ถ้าเครื่องร้อนนี่ไม่ได้ครับผม
ไม่ได้เลย
เพราะมันมันหลวม
อันนี้ต้องเอาสายพานออกใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปพักออก
เอาลองดู
ให้มันให้มันโดโดก่อน
อืม
มันชอบโดโด
อืม นี่โมเล่ครับ นี่ นี่เครื่องยนต์เก่าแล้ว
ต่อมามากเลยครับ จนไม่อยากทำงานครับ
จ้ะ <laughs>
เดิมทีเขาใส่
ใช่ มันคุ้มว่ามันอยู่คุ้มเลยเนี่ย
ครับครับ เดิมทีเขาใส่สามนิ้วครึ่ง
ตัวไหน
ตัวนี้ครับ
อันนี้นะ
ครับมันมันจะมันจะช้า
อ๋อเขาเขามีเหมือนทดด้วยใช่ไหม
เวลา ครับ
อันนี้เล็กใหญ่เออ
มีสามนิ้วครึ่งมีสี่นิ้วแล้วก็มีสี่นิ้วครึ่งมีห้านิ้ว
อืม
แต่ได้สี่นิ้วสี่นิ้วครึ่ง
ไอตัวไหนแรง ตัวไหนดันดี
ตัวตัวตัวพวกสามนิ้วครึ่งครับ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ไอ้สาอาสี่นิ้วครึ่ง
โอ้ ถ้ามันเล็กมันก็
แล้วก็
รอบมันได้
ขยับขยับตัวช้าครับผมแต่มันแรงครับผมถึงแรงครับผม
อ๋อ แรง เออ เหมือนสเตอร์รถเลยเนาะ
ครับครับ
ระบบเดียวกัน ทดเฟือง <laughs> อ่ะ
ทดเอา
ผมต้องหลบแถวๆนี้แหละ กลัว ไปแจกระเด็นใส่ <laughs> เออเราว่าแล้วครับ
นี่ไง
นี่ตีมือเลย
ครับผม ไปไป
อ่า อันนั้นเป็นตัวปรับ เออ
เพื่อน
ดู นี่ครับ
เพื่อนยูทูบ เพื่อน
นี่ พามาดูครับนี่
เพื่อน
สุดจัดเลย
เ
นี่เอาไปต่อยอดครับ เออ สุดยอดเลย นี่ครับ ได้เลยครับ จับจับ สุดยอด โอ้ โอ้ยใส่แบบนี้เลยนะ โอ้ ใส่แบบเครื่องเลย โอ้ เสียวเสียว อืม มันต้องเอาสายออกอะเนาะ โอ้ อันตราย อันตราย อืม ใส่สายแล้ว
เพื่อนดูนะ
อ่า มาดูครับ การทำงานของจริงเลย รถไถเล็ก รถไถจิ๋ว ในงบประมาณแค่ สามหมื่นบาท เออ ยอดเลยครับ โอ้ สุดจัด โอ้ สุดยอดครับผม อ๋อ เร็วนะ นี่ไม่ธรรมดาครับนี่ สามหมื่นบาทครับ รถไถจิ๋ว รถไถเล็กประดิษฐ์เองครับ แถวแถวแสลงโทนครับมีอยู่สี่คันมั้งพี่ก็บอกมา เดี๋ยวให้ดูพอก้อมแกล้มนะครับเดี๋ยวผมต้องต้องต้องลากลับแล้ว แรงครับแรง โอ้ ผมอยากได้เลยครับเนี่ย ยอดเลย แรงเลยครับนี่ โอ้ได้ความรู้ด้วย จ้ะผมเดินถ่ายเลยนะครับไม่มี กิมบอลนะครับ <laughs> เอาแบบ สดๆเลยครับนะ ตามสไตล์ร็อกครับอินดี้อินดี้ ให้ดูรอบสุดท้ายครับ อ่าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับนะเป็นกำลังใจให้สายประดิษฐ์ทุกสาย นี่วันนี้จัดเจ้าตัวนี้เลย โอเค โอเคแล้ว สุดยอด เรียบร้อย เรียบร้อยครับ